เมาฉ่ำยำบันเทิง
โอ้โอ วงการนางงามสะเทือนแล้วค่ะ เมื่อพอลล่าชูการ์ตบินลัดฟ้ามาไทย พร้อมถ่ายรูปกับทนายคนดัง แต่งานนี้จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ เรียกว่าทำเอาวงการนางงามไฟลุกเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อพอลล่าชูการ์ตหรือที่หลายคนเรียกติดปากว่าป้าพอลล่า อดีตประธานองค์กร Miss Universe Organization บินลัดฟ้ามาไทย พร้อมถ่ายภาพร่วมเฟรมกับทนายแก้วมนชัย จงไกรรัตนกุล รองประธานคณะกรรมการเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความ โดยทนายแก้วได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เสร็จโหนรีบพาคุณพอลล่าชูการ์ตอดีตผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe มาแจ้งความ ให้ถ้อยคำเพิ่มเติมที่สน.สายไหม ขอโกอินเตอร์หน่อยนะจ๊ะ ทนายแก้ว คุณพอลล่ายังสดใสน่ารักมาก งานนี้เมื่อภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปทำเอาชาวเน็ตขาเมาส์ขาเผือกต่างฮือฮาและคอมเมนต์สนั่นโลกโซเชียลเลยค่ะ ไม่ว่าจะบอกว่าชวนไปออกโหนเลยเทปหน้า บางก็บอกว่าว้ายแรงมากแม่ ขณะที่หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าต้องใช่แน่ๆ รู้แล้วมาฟ้องใคร พร้อมสืบค้นกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครทำให้ป้าพอลล่าถึงกับบินมาแจ้งความถึงประเทศไทยกันแน่ พร้อมโยงสนั่นไปถึงกรณีการโดนกล่าวหาว่าฉ้อโกง เวทีดังอย่างเวที Miss Universe เพราะหากย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ทางด้านป้าพอลล่าก็เคยออกแถลงการเป็นภาษาไทย ชี้แจงว่าหลังจากที่ดิฉันได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานองค์กร Miss Universe เมื่อเดือนพฤศจิกายน ดิฉันเลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร Miss Universe พร้อมยังยินดีที่จะช่วยเหลือทางองค์กร และผู้ที่เกี่ยวข้องกับทุกท่านโดยคำแนะนำคำชี้แนะ จากประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมมาเป็นเวลาอันยาวนาน ดิฉันจำเป็นที่จะต้องออกมาแถลงในครั้งนี้ เพราะทางเจ้าหน้าที่ขององค์กร Miss Universe แอนจักรพงศ์จักราจุฑาทิพย์ได้กล่าวหาดิฉันด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ และทำให้ดิฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก โดยปกติแล้วดิฉันเลือกที่จะเพิกเฉยต่อคำพูดพวกนั้น แต่การกล่าวหาว่าดิฉันฉ้อโกง และรับอามิสสินจ้าง เพื่อให้ประเทศใดประเทศหนึ่งได้รับตำแหน่ง Miss Universe ในการประกวด Miss Universe แต่ละปีคำกล่าวเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแต่เป็นการหมิ่นประมาทในตัวดิฉันเท่านั้น แต่ยังเป็นการลดทอนคุณค่าของผู้หญิงทุกคนที่ได้ครองมงกุฎ Miss Universe ที่ผ่านมาทั้งหมดว่าพวกเธอนั้นเป็น Miss Universe ที่ซื้อตำแหน่งมา โดยไม่ได้เข้าสู่ระบบการประกวดอย่างเป็นธรรม ดิฉันไม่สามารถยอมรับคำกล่าวหาที่รุนแรง และไร้การยั้งคิดเยี่ยงนี้ได้ เพราะการกระทำเช่นนี้เป็นการดูถูกความเป็น Miss Universe และผู้ได้รับตำแหน่ง Miss Universe ทั้งหมด ดิฉันเตรียมดำเนินการทางกฎหมายในประเทศไทย ถึงแม้ว่าการดำเนินการทางกฎหมายของฉันจะเป็นเพียงแค่หนึ่งคดีของการฟ้องร้องจากหลาย ๆ คดีที่ผู้บริหารสูงสุดของบริษัท เจ เค เอ็น กำลังเผชิญอยู่ก็ตาม แต่การออกมาประกาศความจริง และประณามต่อข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จ คือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการปกป้อง Miss Universe และชื่อเสียงขององค์กร ก่อนที่จะนำเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมในราชอาณาจักรไทยต่อไป และฉันขอสงวนสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมด ดิฉันไม่มีความตั้งใจที่จะเข้าไปร่วมในข้อถกเถียงข้อโต้แย้งทางสื่อโซเชียล ทุกคนที่รู้จักดิฉันดีย่อมรู้ความจริงทั้งหมด และสิ่งที่ดิฉันยืนหยัดอย่างมั่นคงมาโดยตลอด ดิฉันขอให้ประสบการณ์ทั้งหมดของดิฉัน ที่ทำงานร่วมกับผู้หญิงที่น่าชื่นชมทั่วโลกเหล่านั้น เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตน และเนื้อแท้ในตัวดิฉันเอง ซึ่งงานนี้ทนายแก้วก็ไม่ได้ออกมาเฉลยว่าป้าพอลล่ามาไทยเพื่อแจ้งความใคร จะใช่คนที่หลายคนคิดหรือเปล่าคะ ซึ่งการที่ป้าพอลล่ามาแจ้งความถึงประเทศนั้น จะใช่อย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ